2 1ครับไปเลยครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่การวิเคราะห์ข่าวแล้วก็ตัวเลขเศรษฐกิจประจำวันพุธที่ 8 กรกฎาคม 2563 นะคะ วันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวความสัมพันธ์นะคะ ความขัดแย้งระหว่างทางประเทศสหรัฐกับทางจีนนะคะ ที่ อย่างที่เราทราบกันนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เขาก็มีความขัดแย้งกันมาเรื่อยๆนะคะ มีการตอบโต้ในเรื่องของการแบนวีซ่า แล้วก็มีการที่สหรัฐเนี่ยเขาระงับ ผลประโยชน์นะคะ ทางการค้าของทางฮ่องกงนะคะ จนถึงตอนนี้นะคะ ก็สถานการณ์มันก็ยังไม่ได้มีท่าทีว่าจะคลี่คลายลงนะคะ ล่าสุดนะคะ ทางรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะคะ นายไมค์ปอมเปโอนะคะ เขาก็มีการออกมากล่าวนะคะ กับทาง Fox News นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลสหรัฐกำลังพิจารณานะคะ ว่าอาจจะมีการห้ามใช้งานนะคะ หรือว่าแบนสื่อสังคมออนไลน์จากทางประเทศจีนหรือไม่นะคะ ซึ่งเขาก็พุ่งเป้านะคะไปที่ตัวแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ซึ่งถือว่าตอนนี้เนี่ยกำลังได้รับความนิยมที่สูงขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนทราบกันในไทยเนี่ยก็หลายๆคนก็เล่นแอปพลิเคชันนี้อยู่แล้วเนาะนะคะ ซึ่งตัวแอปพลิเคชัน TikTok นะคะ ก็เป็นบริษัทลูกของทางบริษัท ByteDance นะคะ เป็นบริษัทเอกชนจากทางประเทศจีน ซึ่งก็ถูกสหรัฐเนี่ยจับตามองมาตั้งแต่ช่วง ปลายปีที่แล้วแล้วนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยเหมือนกับ ต้องการที่จะขยาย ตลาดนะคะ ผู้ใช้งานไปยังทั่วโลก โดยเฉพาะโลกฝั่งตะวันตกนะคะ ก็เลยทำให้ถูกรัฐบาลสหรัฐเนี่ยมีการเฝ้าระวังในส่วนของตรงนี้ด้วย แล้วนะคะ ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาก็เหมือนให้เหตุผลนะคะว่าเขาจะต้องมีการพิจารณากันอย่างรอบคอบเลยนะคะ เกี่ยวกับการใช้ตัวแอปพลิเคชัน TikTok เพราะเขามองว่าตัวแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งนะคะ ในการสอดแนมข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้งานในสหรัฐอเมริกาก็ได้นะคะรวมไปถึงเนี่ยนายไมค์ปอมเปโอนะคะ เขาก็ยังได้กล่าวถึงกรณีของบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีด้วยนะคะ อย่างที่เราเคยทราบข่าวกันมาก่อนหน้านี้แล้วว่าทางสหรัฐเนี่ยมีการแบนในเรื่องของเทคโนโลยีของทางหัวเว่ยนะคะ ทางคุณไมค์ปอมเปโอเขาก็มีการกล่าวถึงกรณีนี้นะคะว่าบริษัทหัวเว่ยเทคโนโลยีแล้วก็บริษัท ZTE Corporation นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ให้เครือข่ายบริการเครือข่ายขนาดใหญ่จากจีนเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ทางการสหรัฐได้มีการประกาศแล้วนะคะ ว่าให้ทั้งสองบริษัทนี้เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของชาตินะคะ ซึ่งเขาก็ให้เหตุผลนะคะว่าบริษัทเหล่านี้เนี่ยมีสายสัมพันธ์กับทางรัฐบาลจีน จนอาจจะนำไปสู่การใช้เทคโนโลยีในการสอดแนมข้อมูลของชาวอเมริกัน แล้วรัฐบาลเนี่ยก็ แล้วก็รวมไปถึงรัฐบาลสหรัฐด้วย จนอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะ ที่จะผลักดันให้ทั้งสองบริษัทของจีนเนี่ยออกไปจากตลาดสหรัฐนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของตัวกรณีของแอปพลิเคชัน TikTok แล้วก็การแบนสื่อโซเชียลอื่นๆของทางจีนเนี่ย ทางคุณไมค์ปอมเปโอเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยต้องรอทางประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เขาตัดสินใจนะ คือเหมือน ทาง คุณไมค์ปอมเปโอเนี่ยเขาก็เหมือนแค่ มีการวางแผนกันเฉยๆพิจารณาว่าจะเอายังไงดีแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ต้องรอทางโดนัลด์ทรัมป์เขาเนี่ยตัดสินใจว่าเขาจะมีการแบนตัวแอปพลิเคชันแล้วก็สื่ออื่นๆของจีนหรือเปล่านั่นเองนะคะซึ่งอันนี้ก็แนะนำให้ติดตามสถานการณ์เพิ่มเติมว่าถ้าเขามีการแบนการใช้พวกสื่อสังคมออนไลน์ของจีนเนี่ยสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างทั้งสองประเทศเนี่ยจะมีเพิ่มมากขึ้นแล้วจีนเนี่ยเขาจะมีการออกมาตอบโต้เกี่ยวกับสถานการณ์นี้ยังไงเพิ่มเติมหรือเปล่าด้วยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะยังอยู่ที่ทางสหรัฐนะคะถ้าไม่พูดก็ไม่ได้เลยเนาะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะที่ตอนนี้ก็มีแนวโน้มนะคะว่าการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 บางพื้นที่ของสหรัฐเนี่ยมันจะมีสถานการณ์ที่เลวร้ายมากยิ่งขึ้นนะคะอย่างเมื่อวานซืนนี้นะคะที่รัฐเท็กซัสแล้วก็ทางฟลอริดานะคะเขาก็มีการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อนะคะที่มีรวมกันเนี่ยทะลุไปถึง 200,000 รายด้วยกันนะคะทำให้กำลังการรักษาของโรงพยาบาลในบางพื้นที่ของรัฐเท็กซัสเนี่ยมันก็เริ่มที่จะมีขีดจำกัดมากขึ้นทุกวันแล้วนะคะก็คือพื้นที่เนี่ยอาจจะมีไม่เพียงพอนะคะสำหรับการรองรับผู้ที่มีการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 จนทำให้ทางการเนี่ยเขาต้องออกมาเรียกร้องนะคะให้ประชาชนมีการสวมหน้ากากเพื่อป้องกันการติดเชื้อแล้วก็ ลดการแพร่กระจายนะคะของเชื้อโควิด -19 รวมไปถึงการรักษาระยะห่างแล้วก็ขอความร่วมมือนะคะให้ประชาชนไม่มีการเดินทางออกไปนอกบ้านนะถ้าแบบไม่มีความจำเป็นจริงๆนะคะ ทางด้านรัฐมิสซิสซิปปีนะคะก็มีการพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันแล้วก็มีการรายงานมานะคะว่าประธานสภาผู้แทนของรัฐเนี่ยเขาก็มีการตรวจพบนะคะว่ามีการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านนครนิวยอร์กนะคะเขาก็มีการ เปิดเมืองระยะที่3แล้วนะคะโดยอนุญาตให้ธุรกิจเนี่ยมีการเปิดให้บริการได้นะคะแต่ว่า จะให้พวกร้านนวดร้านสปาแล้วก็สถานที่ที่มี การสันทนาการรวมไปถึงการออกกำลังกายกลางแจ้งอย่างพวกสนามเทนนิสเนี่ยแล้วก็ชายหาดสามารถกลับมาเปิดบริการได้แต่ว่าจะยังชะลอการอนุญาตให้รับประทานอาหารภายในร้านออกไปก่อนนะคะก็คือว่าเขาก็มีแพลนว่าอาจจะให้มาขายอาหารบริเวณริมถนนบนถนนแทนนะคะแทนที่ผู้คนเนี่ยจะเข้าไปซื้อในร้านอาหารแล้วก็มีการนั่งกินในร้านอาหารนั่นเองนะคะซึ่งทางนายกเทศมนตรีของทางนครนิวยอร์กเนี่ยเขาก็มีการคาดการณ์นะคะว่าการที่เขากลับมาเปิดเมืองในระยะที่3เนี่ยก็อาจจะช่วยให้ผู้คนกว่า 50,000 คนเนี่ยได้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะซึ่งก็ เช่นเดียวกันกับทางรัฐบาลกลางของสหรัฐเลยที่ตอนนี้เขาก็มีการให้เจ้าหน้าที่บางส่วนเนี่ยกลับเข้าไปทำงานแล้วนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ที่มันมีการแพร่ระบาดอย่างต่ำนะคะอย่างเช่นในกรุงวอชิงตันดีซีนะคะซึ่งที่อาคารเพนตากอนนะคะก็มีการให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขากลับเข้าไปทำงานก็จะมีหลายสำนักงานเลยนะคะหลายๆส่วนนะที่แบบอนุญาตทำให้ ในอาคารเพนตากอนตอนนี้เนี่ยนะคะมีจำนวนพนักงานที่กลับเข้าไปทำงานแล้วเนี่ยรวมกว่า 18,000 คนนะคะซึ่งท่าทีของรัฐบาลกลางที่เขาให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการกลับมาทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับแนวคิดของผู้ว่าการรัฐและก็ผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาธารณสุขหลายๆท่านเลยนะที่เขาออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลกลางเนี่ยสนับสนุนให้ผู้คนเนี่ยทำงานจากที่บ้านให้มากที่สุดที่จะเป็นไปได้เนี่ยจะดียิ่งกว่านะคะเพื่อที่ว่าจะได้ลด การแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 รวมไปถึงเขามองว่าไอ้สิ่งที่พวกเขาทำมาตลอดในเรื่องของการรักษาการควบคุมมีมาตรการในการป้องกันเนี่ยสิ่งที่ทำมาอย่างเงี้ยถ้าเราสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยทำงานที่บ้านเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำมามันจะไม่สูญเปล่านะถ้าเราให้ทุกคนออกกลับมาทำงานแล้วการแพร่กระจายของเชื้อมันแบบขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นสิ่งที่เราทำมามันอาจจะสูญเปล่าก็ได้อันนี้คือสิ่งที่เขามองแล้วก็มันเลยเป็นแนวคิดที่ค่อนข้างที่จะขัดแย้งกับทางรัฐบาลกลางที่เขามีการประกาศว่าให้เจ้าหน้าที่บางส่วนกลับเข้าไปทำงานนั่นเองนะคะ รวมไปถึงทางด้านบริษัทเอกชนบางส่วนเขาก็มีการวางแผนนะจริงๆเป็นส่วนมากแหละนะคะเขาวางแผนว่าเขาจะปิดสำนักงานนะไปจนถึงวันแรงงานแห่งชาติเลยก็คือถึงช่วงวันที่7กันยายนนะคะก็คือจะยังไม่ให้พนักงานเนี่ยเข้ามากลับมาทำงานในสำนักงานนั่นเองนะคะ รวมไปถึงอันนี้นะคะทางนายแพทย์แอนโทนีฟอซีนะคะเขาก็มีการกล่าวทาง video conference นะคะที่จัดโดยสถาบันสุขภาพแห่งชาติของทางสหรัฐนะคะว่า ไอ้วัคซีนไวรัสโควิด -19 ตัวนี้ค่ะวัคซีนโควิด -19 ตัวนี้เขามองว่ามันไม่เหมือนโรคหัดนะไม่เหมือนวัคซีนโรคหัดที่พอฉีดเข้าไปครั้งเดียวแล้วค่ะกับผู้ที่มีการรักษาแล้วมันจะแบบว่าสามารถอยู่กับผู้ที่รับการรักษาไปตลอดชีวิตหรือว่าสามารถป้องกันไปได้ตลอดชีวิตนะคะเขามองว่าไอ้ไวรัสโควิด -19 ตัวเนี้ยถ้าฉีดเข้าไปหรือว่าได้รับการรักษาเนี่ยมันก็อาจจะโอเครักษาได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งที่แบบจะสามารถผ่านช่วงวิกฤตที่มันมีการแพร่กระจายของเชื้อโควิด -19 ตัวเนี้ยไปได้แต่ถ้าถามว่ามันจะรักษาเราหรือว่าอยู่กับเราไปตลอดชีวิตไหมเขายังมองว่ามันยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นนะคะแล้วเขาก็กล่าวเพิ่มด้วยนะคะว่าก่อนสิ้นปีหรือว่าช่วงต้นปีหน้าเนี่ยก็จะมีการให้คำตอบได้แล้วแหละนะคะว่าไอ้วัคซีนการต้านไวรัสโควิด -19 ที่เขากำลังพัฒนากันอยู่กว่า 140 ตัวเนี่ยมันจะมีความปลอดภัยแล้วก็มีประสิทธิภาพมากพอที่จะเอามานำมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยที่ติดเชื้อโควิด -19 ตัวนี้ได้จริงหรือเปล่านั่นเองนะคะแต่ยังไงนะคะทางนายแพทย์ฟอร์ซีเขาก็ยังบอกนะคะว่ายังไงรัฐบาลเนี่ยก็ควรต้องใช้มาตรการทางด้านสาธารณสุขต่างๆนะคะอย่างเช่นพวกการสวมหน้ากากการเว้นระยะห่างการล้างมืออีกต่อไปนะคะเพื่อที่ว่าสถานการณ์ในประเทศสหรัฐเนี่ยมันจะได้ ดีขึ้นนะคะแล้วก็ไม่ได้เป็นการที่แบบแพร่กระจายไปในวงกว้างคือเราจะสามารถควบคุมมันได้ดีมากกว่านี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นหนทางนะคะไปสู่การเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหนึ่งก็ได้นั่นเองนะคะเพราะยังไงเขาก็มองว่าตอนนี้เราก็อาจจะต้องอยู่กับตัวสถานการณ์โควิด -19 ตัวนี้ไปก่อนยังไม่มีท่าทีว่ามันจะแบบหายไปได้แบบอย่างรวดเร็วอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็คือเป็นข้อมูลจากทางเพจ Hello กับ Trader KP นะคะซึ่งทางเพจนะคะเขาก็ไปอ่านเจอบทความตัวนี้มานะคะในบูมเบิร์กเขาก็เลยเอามาแชร์ต่อทางเราไปอ่านข้อมูลตัวนี้มาก็เลยอยากจะเอามาแชร์อีกข้อนึงให้ทุกท่านได้ทราบกันละกันมันเป็นมุมมองของนักวิเคราะห์นะคะที่เขามีต่อเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะซึ่งอันนี้มันเป็นความกังวลของนักวิเคราะห์เลยนะคะว่า เขามองว่าตอนนี้อย่างที่ทุกคนเห็นก็คือหลายๆประเทศเขาเริ่มทยอยกลับมาเปิดเมืองแล้วถูกต้องไหมคะแต่ว่าการกลับมาฟื้นตัวของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอ่ะมันไม่เหมือนกันซึ่งเขาก็มองว่าโอเคบางประเทศอ่ะมันก็มีผู้คนกลับมาจับจ่ายใช้สอยกันอย่างปกติแต่บางประเทศเขาก็ไม่ได้กลับมาจับจ่ายใช้สอยหรือว่าออกมาใช้ชีวิตหรือแบบ ใช้เงินเหมือนที่เขาเคยใช้นะคะซึ่งอันเนี้ยนักวิเคราะห์เขาก็มองว่าสิ่งสำคัญเลยนะคะที่มันส่งผลต่อการกลับมาฟื้นตัวของเศรษฐกิจของประเทศต่างๆนั่นก็คือตัวพฤติกรรมการบริโภคของคนในแต่ละประเทศนะคะ แล้วเขาก็มองไปที่ทางสหรัฐอเมริกาว่าสหรัฐเนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบมันเป็นประเทศที่มีความอิสระเสรีถูกต้องไหมคะเขามองว่าคนเนี่ยไม่ได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยไม่ได้ออกมาใช้ชีวิตประจำวันนะคะเนื่องจากมีการ ปิดเมืองนะคะการกักตัวนะคะรักษาระยะห่างนะก็อาจจะทำให้ผู้คนเนี่ยมีความอึดอัดนะไม่ได้ออกมาใช้ชีวิตประจำวันแล้วถ้ามีการกลับมาเปิดเมืองผู้คนอาจจะแบบอยากจะออกมาใช้ชีวิตกันมากขึ้นออกมาจับจ่ายกันมากขึ้นหรือเปล่าเลยอาจจะทำให้เศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยกลับมาเติบโตอย่างรวดเร็วเนี่ยเป็นไปได้ไหมนะคะ นักวิเคราะห์เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมองว่ามันเป็นแบบนั้นถูกต้องไหมคะแต่จริงๆแล้วมันเป็นไปในทางตรงกันข้ามนะเพราะว่าการที่ทุกคนมีอิสระเสรีในประเทศสหรัฐเนี่ยก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่า เขาไม่อยากจะกลับไปทำงานเขามีสิทธิ์เลือกว่าเขาจะกลับไปทำงานหรือไม่กลับไปทำงานก็ได้เขามองว่าถ้ายังไม่มีตัววัคซีนไวรัสโควิด -19 ตัวเนี้ยเขาก็อาจจะยังไม่กลับไปทำงานก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของเขาว่าเขาจะทำหรือไม่ทำก็ได้นั่นเอง นะคะเขาก็มองไปนะคะเขาวิเคราะห์จากตัวการแข่งขันบาส NBA นะคะหลายๆคนอาจจะงงว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการแข่งขันบาส NBA อันนี้เดี๋ยวจะขยายให้ฟังก็คือว่า ตอนนี้นะคะลีกบาสของ NBA เนี่ยเขาจะกลับมา เปิดการแข่งขันปิดฤดูกาลนะคะโดยจะมีการเริ่มต้นในช่วงของสิ้นเดือนนี้นะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นลีกการแข่งขันบาสเนี่ยระดับโลกเลยเนาะที่ทุกคนเนี่ยให้ความนิยมให้ความสนใจแล้วก็ถือว่าเป็นลีกกีฬาอาชีพแรกของทางสหรัฐด้วยนะคะที่จะกลับมามีการแข่งขันถ่ายทอดสดกันนะคะก็เลยทำให้ทุกคนเนี่ยเขาเหมือน จับตามองนะคะใจจดใจจ่อที่จะกลับมาดูในเรื่องของการแข่งขันตัวนี้นะคะแต่ปัญหานะคะมันมีอยู่ตรงที่ว่าผู้เล่นนะคะในลีกบาส NBA เนี่ยเขาไม่ได้อยากที่จะกลับมาเล่นนะคะอย่างคุณแบดลี่ที่เป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีม LA Lakers เนี่ยเขาก็ประกาศนะคะว่าเขาจะไม่กลับมา ช่วยเลบรอนเจมส์นะคะผู้ร่วมทีมของเขาเนี่ยคว้าแชมป์ครั้งสำคัญนะคะโดยเหตุผลหลักๆเลยที่เขาให้ก็คือว่าเขาไม่อยากที่จะเสี่ยงต่อการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 แล้วก็ทำให้ครอบครัวของเขาเนี่ยต้องมีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ตัวนี้ไปด้วยนะคะและจริงๆไม่ใช่แค่คุณแบรดลีย์นะคะจริงๆมีผู้เล่นจากทีมอื่นๆด้วยเหมือนกันที่เขาก็ออกมาประกาศแล้วนะคะว่าเขาจะไม่กลับมาเล่นเพราะเหตุผลที่คล้ายๆกันเลยก็คืออยากจะใช้เวลาอยู่กับครอบครัวนะคะแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีผู้เล่นคนอื่นๆอีกที่ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าเขาจะกลับมาเล่นหรือไม่กลับมาเล่นนะคะในการแข่งขันบาสครั้งนี้นั่นเองนะคะอันนี้ก็เลยทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยของทางสหรัฐเขามีความกังวลแล้วนะคะเขาเหมือนมองจากสถานการณ์ตรงนี้ก็คือเขากังวลว่าขนาดนักบาสมืออาชีพอะค่ะที่เขามีหน้าที่ออกไปแข่งขันบาสระดับประเทศนะเขายังไม่อยากที่จะแบบกลับไปทำงานเลยเขายังแบบใช้เหมือนความอิสระเสรีของเขาเนี่ยเพราะว่าไม่มีใครสามารถที่จะบังคับได้อยู่แล้วว่าเขาควรจะกลับมาทำหรือไม่กลับมาทำนั่นเองนะคะเขาก็เลยมองว่าเนี่ยขนาดคนที่แบบมีหน้าที่สำคัญสำคัญเขายังไม่อยากจะกลับมาทำงานเลยแล้วพนักงานบริษัทหรือผู้คนอื่นๆล่ะคะที่เขาแบบไม่ได้มีความสำคัญโดยตรงกับประเทศหรือว่ากับการประกอบการของบริษัทไม่ได้ส่งผลโดยตรงกับตรงนั้นนะคะเขาจะยังกลับมาทำงานหรอคะส่วนใหญ่เขาก็คงจะต้องเลือกอยู่แล้วว่าเขาจะไม่อยากกลับมาทำงานนะคะแล้วบริษัทต่างๆก็ไม่สามารถที่จะบังคับตัวพนักงานได้ด้วยว่าจะต้องกลับมาทำงานและบางบริษัทเขาก็อาจจะยังต้องมีการจ่ายพนักงานเงินเดือนต่อไปจ่ายเงินเดือนพนักงานต่อไปด้วยนะคะเขาก็เลยทำให้นักวิเคราะห์เนี่ยมองตรงนี้ว่า พฤติกรรมการบริโภคของคนในสหรัฐเนี่ยนะคะถ้าเขาเลือกได้ความอิสระเสรีของเขาเขาเลือกได้เขาก็เลือกที่จะไม่กลับมาทำงานแล้วก็อาจจะทำให้การจับจ่ายใช้สอยนะคะหรือว่าการฟื้นฟูเศรษฐกิจของสหรัฐมันอาจจะไม่ได้ดีเท่าที่ควรก็ได้ถึงแม้ว่าจะมีการกลับมาเปิดเมืองในหลายๆพื้นที่แล้วก็ตามนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งบทความนะคะที่เอามาแชร์กันเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดที่นักวิเคราะห์เขามีมุมมองนะคะกับตัวเศรษฐกิจของสหรัฐนั่นเองต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาติดตามข่าวสารในประเทศอื่นๆรวมไปถึงแนวโน้มการวิเคราะห์แนวโน้ม ราคากราฟด้วยนะคะว่าวันนี้จะเป็นยังไงบ้างค่ะเดี๋ยวขอเชิญคุณปื้มเลยค่ะ
คราวนี้นะครับนะผมก็มาจากเพจทันโลกกับ Trader KP เหมือนกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นปิดท้ายของตัว สหรัฐละกัน นะครับอันนี้เมื่อกี้คุณเอมี่พูดไปถึงมุมมองของนักวิเคราะห์ไปแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะมาพูดในมุมมองของนักลงทุนบ้างละกันนะครับอันนี้บทความนี้เขาบอกว่าทำไมชื่อมันบอกว่ากราฟเนี่ยจะอธิบายได้ง่ายๆว่าทำไมตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยถึงยังแข็งแกร่งอยู่นะครับทั้งที่เราจะทราบกันแล้วว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อในสหรัฐเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกๆวันและก็เพิ่มขึ้นไม่หยุด นะครับแต่สิ่งที่มันลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับคือตัวเลขผู้เสียชีวิตนั่นเองนะครับสิ่งเหล่านี้มันสรุปได้ว่าอะไรมันสรุปได้ว่าถึงแม้ว่า ตัวผู้ติดเชื้อมันจะเพิ่มมากขึ้นแต่นะครับตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยมันน้อยลงเพราะว่าสหรัฐเนี่ยนะครับอันนี้นักลงทุนเขามองนะว่าสหรัฐเนี่ยมีการรับมือที่ดีขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับมีวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการรักษาที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีผู้คนเสียชีวิตมาเยอะมาก นะครับแต่ตอนนี้เสียชีวิตน้อยลงแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่บ่งบอกได้ว่าโอเคต่อให้ติดได้ก็รักษาได้ตายน้อยลงนะมันก็ อาจจะ สร้างความเชื่อมั่นในการลงทุนต่อไปอยู่ นะครับอันนี้เป็น มุมมองในตลาดหุ้นนะแล้วก็ถามว่าถ้าส่งผลยังไงกับตัว Forex ของเรานะครับก็อาจจะส่งผลให้ตัว US ดอลลาร์เนี่ยในช่วงนี้ยังคง อ่อนค่าอยู่นะครับเพราะว่ายังคงไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่ที่นักลงทุนจะต้องหันมาถือ Safe Haven ในตอนนี้นะครับหรือว่าเป็น US ดอลลาร์นั่นเองอันนี้เป็นแค่มุมมองหนึ่งของนักลงทุนนะครับที่มีต่อเรื่องนี้นะจริงๆมันยังมีอีกหลายปัจจัยนะครับไม่ว่าจะเป็น ความขัดแย้งของจีนกับอเมริกาที่คุณเอมี่พูดไปนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามดูต่อไปอันนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น นะครับโอเคต่อมานะครับ อันนี้ก็ เป็นข่าวเกี่ยวกับออสเตรเลียนะครับด่วนเมลเบิร์นสั่งล็อกดาวน์นะครับซึ่งอันนี้เขาล็อกดาวน์ถึง6อาทิตย์ด้วยกันนะครับแล้วก็ตัว ออสเตรเลียเนี่ยถึงแม้ว่าเมื่อวานจะมีการคงอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.25 เท่าเดิมก็ตามนะครับแต่ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาสั่งปิดชายแดนระหว่างรัฐวิกตอเรียกับรัฐนิวเซาท์เวลส์นะครับซึ่งการปิดชายแดนครั้งนี้ ทำล่าสุดเนี่ยก็คือ100ปีที่แล้วนะครับซึ่งมันมีอยู่เพจนึงเขามองว่ามันจะต้อง ส่งผลนะต่อประชากรนะครับรวมถึง GDP ด้วย นะครับเพราะว่ามันจะกระทบกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจของคนถึง 6.6 ล้านคนเลยทีเดียวนะครับสำหรับการปิดเมืองแล้วก็ปิดชายแดนแบบนี้นะครับโดยที่ รัฐบาลออสเตรเลียเนี่ยก็เข้ามาเน้นย้ำแล้วว่าอ๋อโอเคคุณก็จะต้องกลับมาใช้มาตรการเหมือนเดิมแล้วนะครับในการที่จะป้องกันโควิดเพราะอะไรเพราะว่า สิ่งที่มันน่ากลัวกว่าอเมริกานะครับที่มีคนติดเรื่อยๆแล้วก็บราซิลที่ติดอันดับ2ที่ผู้นำติดไปเนี่ย นะครับ สิ่งที่มันน่ากลัวกว่าในมุมมองของคุณ KP แล้วก็ตัวผมเองผมอ่านแล้วผมรู้สึกมันน่ากลัวจริงเพราะว่าหนึ่งเลยก่อนหน้านี้เนี่ย ผู้ติดเชื้อเนี่ยมันขึ้นมาเป็นหลักสิบ นะครับแต่เมื่อวัน2วันที่ผ่านมาเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาหลัก190กว่า นะครับสิ่งที่มันน่ากลัวก็คือ ออสเตรเลียเนี่ยนะครับถ้าใครตามข่าวเนี่ยเขาล็อกดาวน์เมืองเขาป้องกันการเดินทางเข้าออกประเทศตั้งนานแล้ว <coughs> นะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเชื้อโรคอ่ะมันยังอยู่ในประเทศ นะครับซึ่งมันเกิดจากสาเหตุในประเทศนั่นเองนะคนในประเทศเนี่ยทำให้มันเกิดนะครับหรือมันอาจจะซ่อนอยู่ตรงไหนของเมืองสักแห่งแล้วมันก็เกิดขึ้นมาจากในประเทศนะครับเรากักกันยากกว่าอีกถ้ามันมาจากต่างประเทศเรายังกักกันได้ว่าคนมาจากสนามบินนะโอเคไปอยู่ที่โรงแรม นะครับแต่เนี้ยมันเกิดที่ในประเทศซึ่ง ผมว่าหลายๆคนก็น่าจะพอทราบสาเหตุแล้วแหละนะครับที่มันเกิดขึ้นนะครับอันนี้ผมไม่ได้ทะลึ่งนะผมจะเล่าให้ฟังนะครับเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมีอยู่ว่าพนักงานโรงแรมที่เขาดูแลผู้กักตัวเนี่ย นะครับเขาดันไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งนะครับกับตัวผู้ติดเชื้อที่มากักตัวอยู่นะครับโดยที่พอ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งก็เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็ออกไปใช้ชีวิตตามปกติ นะครับก็ทำให้เชื้อโรคเนี่ยมันแพร่กระจายอีกครั้งหนึ่ง นะครับสิ่งที่น่ากลัวก็คือมันเกิดขึ้นในประเทศนะครับอันนี้ก็ถามว่าส่งผลต่อกราฟออสเตรเลียไหมนะครับถ้าที่ดูเมื่อวานมันก็ส่งผล ในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเหมือนกับพอ ขานรับไปแล้วนะครับพอตลาดขานรับไปแล้วกราฟมันก็กลับขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเหมือนกับว่าUS ดอลลาร์มันก็ยังคงไม่ค่อยแข็งค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ส่วนตัวยุโรปเมื่อวานนะครับยุโรปเมื่อวานเนี่ยตัว EUR เนี่ยมันก็มีการปรับตัวลงนิดนึงเนื่องจากคณะกรรมาธิการยุโรปเนี่ยเขาปรับลดตัวเลขคาดการณ์ GDP ยุโรปนะครับไตรมาสที่แล้วเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าจะลดลงแค่ 7.7 นะแต่ว่าไตรมาสนี้เขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจยูโรโซนเนี่ยจะทรุดตัวลงถึง 8.7% นะครับก็เลยเป็นสาเหตุหนึ่งให้ EUR เนี่ยปรับตัวร่วงลงเมื่อวานนะครับแบบว่าปรับตัวร่วงลงก็แค่ช่วงระยะสั้นๆนะครับแล้วก็ปรับตัวกลับขึ้นไป ทีนี้วันนี้ข่าวในตารางที่น่าติดตามเนี่ยนะครับ3ดาวก็จะมี ตัว GBP นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการพิจารณาด้านการเงินการคลังของคณะกรรมการ นโยบายทางการเงินนะครับของตัวอังกฤษนะครับอันนี้ก็ติดตามแต่ว่ายังไม่มีเวลายืนยันนะใครที่เทรด GBP ก็ลองติดตามข่าวดูได้นะครับอันนี้แล้วก็มีใครที่เทรดน้ำมันนะครับแล้วก็มีสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับก็คาดการณ์ว่าจะ ลบ 3.114 นะครับก็จะน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวในตารางนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็เป็นอันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดนี่ก่อนนะ อันนี้เป็นข่าวเพิ่มเติมนะครับเพราะผมเพิ่ง ดูมาเมื่อเช้านะครับก็คือเป็นตัวกระทรวงการคลังนะครับของ UK นะครับหรือว่าคุณสุนัข เขาก็ได้ออกมาตรการการกระตุ้นชุดใหม่วงเงิน 2,000 ล้านปอนด์ นะครับหวังที่จะกระตุ้นตลาดแรงงานนะซึ่งอาจจะประกาศในวันนี้นะครับยังไงรอติดตามดู นะก็อาจจะมีผลทำให้ GBP ปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้นะครับเมื่อเช้ามันก็มาไปแล้วรอบหนึ่งแล้วแหละนะครับก็ต้องติดตามข่าวแต่ GBP ที่สำคัญเนี่ยนอกจากตัวนี้แล้วเนี่ยมันยังมี Brexit อีกครับซึ่ง Brexit เนี่ยมันชอบเป็นข่าวแบบนอกตารางครับคนนี้นัดพบคนนี้นัดคุยคนนี้ตกลงกันได้สุดท้ายออกข่าวกราฟไปเลย นะครับใครที่มีออเดอร์อยู่ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะครับแล้วก็ข่าวสุดท้ายนะครับก็เป็นข่าวตัว ออสเตรเลียนะครับเพิ่มเติมเขาบอกว่า รัฐบาลเนี่ยเขาได้ออกมาเตือนประชาชนนะครับว่าถ้าจะเดินทางไปจีนเนี่ยให้ระวังการโดนจับ เขาพูดอย่างนี้หมายความว่าไงหมายความว่ามาแสดงถึงความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับระหว่างตัวออสเตรเลียกับจีนนะครับก็อาจจะส่งผลกระทบต่อออสเตรเลียดอลลาร์ในอนาคตได้นะครับเพราะว่าจีนถือเป็นคู่ค้าสำคัญของออสเตรเลียดอลลาร์นะครับ นี่ก็เป็นข่าวนะครับเดี๋ยวเรามาดูกราฟกันนะครับผม ที่ผมก็เตรียมมาไม่เยอะมากนะครับ กราฟวันนี้ตัวแรกที่จะมาดูกันนะครับผมก็แนะนำเป็นตัว EUR USD นะครับวันนี้ขอวิเคราะห์สำหรับคนที่จะเทรดในวันนี้ละกันนะครับถ้าอยากเทรดเฉพาะในวันนี้นะครับวันนี้ผมมองยูโร EUR USD เนี่ยนะครับมองฝั่ง buy นะครับเนื่องจาก US ดอลลาร์เนี่ยมันไม่มีข่าวใหม่ๆเข้ามาในวันนี้นะครับมันก็ยังคงไม่ได้รับแรงหนุนเท่าไหร่ นะครับประกอบกับตัว ยุโรปเองเนี่ยเขามีมาตรการในการป้องกัน โควิดแล้วก็เยียวยาที่ชัดเจน นะครับแล้วก็ถ้ามองเทรนหลักๆเนี่ยนะครับมองเทรนหลักๆมันก็ยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่เนาะสำหรับตัว EUR USD นะครับก็วันนี้ผมมอง buy นะครับถ้าใครจะทำกำไรก็แนะนำทำกำไรฝั่ง buy นะครับโดยที่จุดเข้าเนี่ยอาจจะรอให้ราคามันลงมาอีกนิดนึงแล้วกันนะครับอาจจะให้ลงมาโดนตัวโลตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีเป็นบริเวณ trend line รองรับอยู่ด้วย นะครับโดยเป้าหมายเนี่ยมองว่าอยู่ที่เป้าที่1นะราคาอยู่ที่ประมาณ 1.13167 นะครับก็เป็นแนวต้านนี้นะครับสำหรับวันนี้นะหรือว่าถ้ามันมีข่าวแรงๆก็อาจจะขึ้นไปที่ 1.13470 ได้นะครับแต่หลักๆเนี่ยผมมองตรงนี้นะครับส่วน stop loss เนี่ยเราก็สามารถตั้งได้ ใต้ trend line ตรงนี้ก็ได้แล้วแต่ละความเสี่ยงได้นะครับอาจจะเป็นจุดนี้ราคา 1.12578 โดยประมาณหรือว่าจะเป็น 1.12390 ก็ได้ นะครับแต่ส่วนตัวผมมอง buy นะครับตัวนี้นะต่อมาเป็นตัว AUD USD นะครับ นะครับอันนี้นะครับที่ผมตี trend line เนี่ยเป็น trend line ใหญ่ นะครับเป็น trend line หลักเลยนะครับอันนี้เราก็ ยังมองว่าตัวออสเตรเลียถึงแม้มันจะมีข่าวโควิดนะแต่ถ้ามันไม่ได้มีอะไรแบบ เสียหายน่าเกลียดนะครับมองว่ามันก็ยังคงจะ สามารถทำกำไรในฝั่งขา buy ได้นะครับโดยเป้าเนี่ยจริงๆน่าก็ทำผมว่าน่าเข้า buy ไหมก็สามารถเข้าได้นะครับโดย ผมมองว่านะครับเป้าเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณเป้าแรกนะ 0.69727 นะครับโดยประมาณนะครับซึ่งเป็นแนวต้านตรงนี้นะครับแล้วก็หรือนะครับใครอาจจะมองว่าขึ้นต่อไปได้ที่ ตัวแนวต้านถัดมานะครับก็คือที่ประมาณ 0.69970 ก็ได้นะครับแล้วก็ stop loss ก็อยู่บริเวณด้านล่างนี้นะครับด้านล่างราคา 0.69269 นะครับก็จะได้ risk reward ratio ที่ สวยด้วย นะครับอันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวของผมนะครับ by AUD USD by EUR USD นะครับแต่ว่าใครก็อาจจะมองตรงข้ามก็ได้ก็แล้วแต่ลองดูนะครับอีกตัวหนึ่ง นะครับอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว GJ นะครับ GJ แล้วกัน GJ ผมก็ยังมองฝั่ง buy นะครับเนื่องจาก Japan ตอนนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนค่านะครับประกอบกับตัว GBP เนี่ยมันจะมีมาตรการต่างๆมามากมายแล้วก็มีข่าว Brexit นะถ้ามันไปยิ่งไปในทิศทางที่บวกเนี่ย ผมมองว่าตัว GJ เนี่ยนะครับน่าจะสามารถทำกำไรฝั่ง buy ได้ นะครับโดยที่ เป้าหมายเนี่ยเป้าหมายผมอยู่ที่ประมาณราคา 135.662 กับ 136.380 ก็เป็นแนวต้านตรงนี้2ที่นะครับโดยจุดที่ นักลงทุนอาจจะหาจังหวะเข้า ออเดอร์เนี่ยจุดแรกก็จะเป็นราคาที่ 134.668 หรือไม่ก็ 133.810 โดยประมาณได้นะครับส่วน stop loss ก็อาจจะตั้งบริเวณด้านล่างนี้นะครับแล้วแต่รับความเสี่ยงได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมก็ยังมอง buy อยู่นะครับแล้วก็ส่วนเป็นอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวทองคำนะครับ ทองคำเนี่ยส่วนตัวผมก็มองทองคำฝั่ง buy นะ หน้า buy นะครับเนื่องจากเมื่อวานมันขึ้นจากการประกาศของเฟดด้วยนะครับแล้วก็อ่อนค่าของ US ดอลลาร์ด้วยนะครับมันก็ขึ้นมาทำ new high ใหม่ นะครับจุดที่เข้าออเดอร์ของผมเนี่ยถ้าผมมองจริงๆก็น่าจะเป็นราคาประมาณ 1787 นะครับก็คือเป็นแนวรับ นะครับเป็นแนวรับอันใหม่ที่เมื่อวานมันทะลุขึ้นมาโดยประมาณนะครับ1787 นะครับโดยประมาณทำกำไรก็โอเคแน่นอนต้องเป็น low high เดิมนะครับ1797แล้วก็อีกอันนึงก็ในส่วนตัวผมมองเป็น1800นะครับเพราะว่าการที่เราใช้ตัวเลขจิตวิทยาเนี่ยไอ้พวกตัวเลขกลมๆเนี่ยมันสามารถเอามาเป็นแนวต้านได้ นะครับ ก็มี2จุดนะถ้า buy ก็แนะนำว่าให้ buy ที่1787นะครับแล้วก็1797ก็เป็นเป้าแรก1800ก็เป็นเป้าที่2นะครับโดยที่ถ้าสมมุติว่าตรงนี้มันขึ้นไปเลยเนี่ยถ้าใครรับความเสี่ยงได้น้อยผมก็แนะนำว่าให้นั่งกำมือไว้นะครับไม่ต้องไป buy ตามแล้ว นะครับแต่ถ้าใครคิดว่าโอ้มันไปแน่นอนก็แล้วแต่พี่ๆนักลงทุนได้เลยนะครับอันนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวน้ำมัน นะครับน้ำมันเนี่ยก็ หลายๆนักวิเคราะห์ก็ยังมองว่าน่าจะยังวิ่งอยู่ในกรอบระหว่าง 41 กับ 40 ปลายๆนะครับก็ถ้าเราดู trend line เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็น trend line ย่อยนะครับก็ยังมองว่า trend line ย่อยเนี่ยค่อนข้างจะแข็งอยู่นะครับตัว WTI เนี่ยถ้าใครเทรดกับ ATFX นะมองว่าก็ยังสามารถปรับตัวขึ้นได้อยู่นะครับ ทำกำไรฝั่ง buy น่าจะได้เปรียบมากกว่านะครับโดยที่ high เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นเป้าหมายแรกนะครับประมาณ500 point นะครับประมาณตัวนี้นะแล้วก็ถ้ามีสัญญาณกลับตัวก็อาจจะค่อนข้างเล่น sell ให้มันอยู่ในกรอบประมาณช่วงนี้ได้นะครับแต่ถ้ามันทะลุขึ้นไปนะมันทะลุขึ้นไปแล้วอาจจะรอจังหวะมันย่อนะครับแล้ว buy ตามนะครับราคาก็อยู่ในกรอบของ 41.620 เป็นเป้าหมายถัดไปได้ นะครับอันนี้ก็เป็นสรุปข่าวนะครับวันนี้ในมุมมองของผมนะครับแล้วก็คุณเอมี่เท่าที่อ่านกันมานะครับก็ยังมองว่าโอเคเศรษฐกิจสหรัฐมันอาจจะดำเนินต่อไปได้นะครับเพราะว่าคนเนี่ยเริ่มกลับมา จับจ่ายใช้สอยกันแล้วแต่ก็ยังมีบางส่วนที่ยังไม่ออกมานะครับขนาดนักบาสเนาะนักบาสที่มีรายได้เยอะๆเนี่ยยังมีความเกรงกลัวยังไม่กล้าออกมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะทำให้เศรษฐกิจมันดำเนินได้ไม่เต็มที่นะครับคือโตแต่ไม่โตเท่าที่ควร นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ลองติดตามข่าวกันต่อไปนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับขอบคุณครับ